สวัสดีครับ มาเบิ่งลูกสาวกำลังมาขายเสื้อครับพี่น้องนะ มาเบิ่งเด้อ
หลบ ล้นหนึ่งสองสาม วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยก็มีวัดเป็นหลักเป็นสัน ถ้าบ้านกับวัดขัดกันช่วยก็อวยชัย ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทางนะคุณโยมนะ สร้างตึกรามใหญ่โตระโหฐานสร้างไม่นานก็สำเร็จเสร็จทุกคน แต่สร้างยากและถือคือสร้างคน ที่ไม่หดทุกครั้งคุณตั้งใจ นะคุณโยมนะจะสร้างคนให้เป็นคนดีสักคนเนี่ยมันยากคุณโยมวันนี้เราก็มาร่วมกันก่อสร้าง
อีหลามากก็คือคักเลยล่ะครับพี่น้อง ตอนนี้หลาบ่ทันมากับบ่เท่าใดครับตอนนี้พ่ออีหลามากแค่นั้นล่ะ
ญาติพี่น้อง
มองขายเสื้อคึกคักเลยครับ เปลี่ยนแปลงเลยครับพี่น้อง <laughs> จากที่บางนึงเงียบๆครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นคึกคักขึ้นครับพี่น้องเนาะ คนก็มาซื้อเสื้อหลายขึ้นครับพี่น้อง จากที่ว่าบางนึงเงียบๆ มีคนมาบังครับพี่น้อง เปลี่ยนทีกัน
เจ้าของเรื่องสาย
เปลี่ยนทีเปลี่ยนที
จากตะโก นะพอพูดไปแล้วน้ำลายมันแตกคอ ก็อยากจะให้คุณโยมได้เข้าใจ นะ โพสพ โพสพนี่ก็เปรียบเสมือน จิ้งจกอยู่หน้าศาล คอยทักคอยทายคอยบอกคอยกล่าวคอยชี้ทางออกบอกทางบุญนะเอาคุณพ่อเอาไปเตรียมจุดพุทธได้เลย จุดธูปจุดเทียนโพเงินโพทองโพจำลองโพสมมุติ โพพุทธศาสนาเอาไปทิ้งข้างกระถางไปวางข้าง
เส้นบ่ทันเลยพี่น้องเอ้ยตอนเนี้ยอีหลามาแต่เส้นบ่ทันเลย
ทาง ไม่ เกิดประโยชน์
<laughs> คึกคักขึ้นครับพี่น้อง
นะคุณโยมนะเออ ทดแทนพระคุณพ่อยี่สิบเอ็ดพระคุณแม่สิบสองนะเออจุดธูปจุดเทียนปักไปในกระถาง
เอาละเขาแล้วคนเนี้ย <laughs>
เอาโพเงินโพทองกับดอกไม้ทองเข้าไปข้างในเอาไปปัก
คนเข้าไปหาหลายแล้วครับพี่น้องเออครับพี่น้อง
นะขอพรหลวงพ่อทั้งหกองค์ด้วยกันอันมีหลวงพ่อพุทธชินราช
คึกคักหลายครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง
มีหลวงพ่ออุปคุตมีหลวงพ่อสิวรีมีหลวงพ่อดำ
สิท้ายบ่ได้แล้ว <laughs> ท้ายบ่ได้แล้ว
มีหลวงพ่อสำเร็จนะทั้งหกองค์
เปลี่ยนมองเปลี่ยนมองครับพี่น้อง
คุณโยมก็ขอพรได้นะพุทธบูชามหาเตชวันโต
คนหลายแห้ง น้องมากแค่นั้นแหละครับพี่น้องน้องมาปั๊บเนี่ยคนหลายเลยครับ
ธรรมบูชามหาปัญญวันโต
น้องมาปั๊บกับปุ๊บเลย
สังฆบูชามหโอภวาโห
<laughs> <laughs> อ่านี่เลยครับพี่น้อง
ติโลกนาถังอภิปูชยามิขอบารมีหลวงพ่อ พระพุทธชินราชขอบารมีพระธรรมขอบารมีพระสงฆ์ ขอบารมี
นี่แหละครับพี่น้องพอน้องมาก็เป็นอย่างนี้ครับ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
น้องมาปรับเปลี่ยนแปลงเลยครับ
ที่เราท่านทั้งหลายได้เคารพนับถือ
จากคนเงียบๆตอนนี้มาคึกคัก
ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า
มาคึกคักครับพี่น้อง
มีแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครไม่รู้จักคำว่าไม่มี นะก็ขออนุโมทนาทุกท่านเศรษฐีใจบุญแม่คุณใจงาม เดินทางมาถึงแล้วนะเดินทางมาถึงแล้วนะเอาคุณน้องเสื้อแดงนะพ่อหนูแม่หนุ่ม ได้ต่อพระป่าลอยฟ้าใช้ใจลอยบุญนะต่อแบงค์ต่อบุญต่อวาสนาต่อบารมีคนละแบงค์คนละใบคนละใบคนละแบงค์เอามาแล้วมาแล้วเศรษฐีใจบุญแม่คุณใจงามนะเดินทางมาถึงแล้วนะจุดธูปจุดเทียนจุดธูปจุดเทียนเสร็จแล้วก็นำดอกไม้กล้วยไม้นำโพเงินโพทองเข้าไปข้างใน
นึกว่าเหยียบขา
นะไปขอพรขอบารมีนะโพเงินโพทองโพจำลองโพสมมุติโพพุทธศาสนาโพพ่อโพแม่
เบิ่ง อีหลาไปครับพี่น้องเบิ่งอีหลาไปเรื่อยๆ
นะคุณโยมทดแทนพระคุณพ่ออ่าสี่สิบเอ็ดพระคุณแม่สิบสองเอาไปปักข้างในโน่นซ้ายขวานะและเอาแผ่นทองไปปิดนะปิดที่เกศเขาบอกว่าสติปัญญาเฉียบแหลมปิดที่หน้าผากนะเขาบอกว่ามีคนรักใคร่ปิดที่อกเขาบอกว่ามีคนรักใคร่เหมือนกันปิดที่มือนะมีคนชื่นชมปิดที่หลังมีคนคอยสนับสนุนปิดที่ฐานบ้านช่องหลักฐานมั่นคงนะคุณโยมนะเออเลือกปิดได้เลย
อาริอาริ โอ้กล้องมันมืดนะพี่น้อง
หาเลือกปิดได้เลยอธิษฐานเอา
แบบเช็ดกล้องกันพี่น้อง
หาเราปวดเข่าปวดแข้งปวดขาเราก็ปิดได้ปวดหลังปวดเอวเราก็ปิดเอวหาเออปีนี้เป็นปีแรก เรียกว่าเอกะเป็นปีแรกเอกะ
เดี๋ยวแป๊บเดียวครับเช็ดจอครับ
ที่ทางวัดโพนกัน ก็ขออนุโมทนาทุกท่านถือได้ว่า คุณโยมที่มาในวันนี้ในค่ำคืนนี้ ถือได้ว่ามีบุญสัมพันธ์ มีบุญสัมพันธ์ที่เกี่ยวก้อยกันกับท่านเจ้าอาวาส ที่เกี่ยวก้อยกันกับทางคณะกรรมการของเรามีบุญสัมพันธ์นะเราได้เกิดมาเป็นเพื่อนร่วมโลกนะมีครบอาการสามสิบสอง
ในนาฬิกาเนี่ยมื้อนี้หายไปโดนนะครับพี่น้อง
นะมีสติปัญญา
เพิ่งเห็นนาย
ลูกสวยนมพันลูกสวยหนุ่มหล่อสาวสวยวันนี้ได้มานะ
หายไปโดน
ก่อสร้างบุญกุศลไม่ว่าจะเป็นการบูชาทิพมาราบุภามาลัยติดผ้าป่าลอยฟ้าไว้ใจลอยบุญต่อแบงต่อบุญต่อวาสนาต่อบารมีกันนะก็ขออนุโมทนาทุกท่าน นะเออสงสัยอุ๋งอิงยังไม่มานะถ้าอุ๋งอิงมาสามทุ่มนะนางรำก็คงได้เต้นกันสามทุ่มแต่ไม่เป็นไรนะทาง วัดของเราวัดภูนพิมลราชก็เปิดโอกาสนะให้คุณโยม
นายหลวงครับ ไปก็อยากจะเอาของมาให้ครับพี่น้องเพราะความฮักความแพงครับพี่น้อง
ได้บูชาทิพมาราบุปผามาลัยกัน
ความฮักใครๆก็อยากได้อยากเอาของมาให้อยากมาหาอีหล่าครับพี่น้อง
นะเรียกว่า ได้มาเติม
นี่แหละก็ความฮักครับพี่น้อง
เพิ่ม
ไปก็อยากมาครับพี่น้อง
เติมแต่ง บุญกุศลที่เรา ได้ทำมาแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ทางวัดบุญของเราก็เปิดโอกาสให้บรรดาท่านสาธุชนคุณพี่คุณน้องคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายอ่าเออนั่งสักครู่ก็ได้นั่งชมบารมี
อาลิก
หลวงพ่อพระพุทธชินราช นั่งชมบารมีหลวงพ่อองค์ดำนั่งชมบารมี พระมหาสัตยนะ
เอาช่วยซื้อหน่อยค่ะสามร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบ
นั่งชมบารมีหลวงพ่ออ่าอุปคุต นั่งชมบารมีหลวงพ่อศิวรี
ที่พี่บอลอิน
นะหลวงพ่อศิวรีหลวงพ่ออุปคุตเพิ่งหล่อไปเมื่อไม่กี่เดือนนี้นะเออเพิ่งหล่อไปไม่กี่เดือนนี้ก็เปิดโอกาสให้คุณโยมได้
ว่าได้ไลฟ์สดตั้งแต่แรกพี่น้อง
นะปิดทองขอพรแล้ว
ถ่ายคลิปเอาว่าได้ไลฟ์สดเด้อครับพี่น้องเด้อถ่ายคลิปเอา
นะ เออ มาแล้วมาอีกแล้วเศรษฐีใจบุญแม่คุณใจงามนะเดินทางมาถึงแล้วบูชาทิพมาราบุภามาลัย
เดี๋ยวคลิป เป็นความน่าฮักของอีหลาเนาะพี่น้องเนาะ
บูชาทิพมาราบุภามาลัย
ไปไปก็ฮักคือว่าล่ะครับพี่น้อง
ตามกำลังศรัทธาเอาศรัทธาเป็นที่ตั้งปัจจัยเป็นเรื่องของคุณโยมห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท
แล้วก็คลิปนี้ก็ขอแค่นี้เด้อครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวต่อคลิปใหม่อีก คอยทับเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ครับ
ห้าสิบบาท